สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวตัวละคร Diamond Joes นั่นเองนะครับอ่าตัวตัวใหม่ของตู้เดือนเรานะครับแล้วก็ยังคงอยู่กับ ไอ ดี แป๊บอัคคีนะครับหรือคือ ไอ ดี ดองเพชรที่ผมได้มาจากพี่เปียพงษ์นั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจ ไอ ดี ดองเพชรนะครับผมมีหลายราคาให้เลือกก็ลองติดต่อสอบถามพี่เขาไปดูนะครับวาร์ปอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งอ่าน trait กับ skill ของ Diamond Joes กันนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับว่า gameplay เขาเป็นยังไงความสามารถเขาเป็นยังไงบ้างออกสกง skill ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจาก skill กันก่อนละกันนะครับอ่าทีม boost แปลกมากครับผม เออมันก็ไม่ได้แปลกหรอกแต่ก็นะก็มันนั่นแหละครับผมปกติ ก็จะเป็นสายโล่ถ้าเกิดเป็นสายโล่ตัวอื่นก็จะมีแบบดาบเนาะเออแล้วรอบนี้เป็นหัวใจเว้ยเป็นสาย heal นะครับแบบว่า boost ติดแล้วก็แบบว่าเลือดเด้งอะไรอย่างงี้อ่านะครับ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็น skill ทำ damage ระยะไกลนะครับของตัว Diamond Joes นะครับจะใช้ ไหล่กระแทกนะครับ แบบว่าไหล่โดนจอกันเลยทีเดียวนะครับผมหล่อโดนใจวิ่งเข้าไปใส่ศัตรูระยะไกลนะครับผม damage อยู่ประมาณห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับมี knockback cooldown skill ยี่สิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับสั้นด้วยนะฮะ อ่าส่วน skill ที่สองจะเป็น skill counter นะครับผม skill นี้นะครับเมื่อเรากดเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับจะทำให้ตัวของ Diamond Joes เนี่ยทำการเคลือบเพชรให้ตัวเองนะครับเป็นเวลาสิบหกวินาทีพร้อมกับ heal ให้ตัวเองอีกสองร้อยห้าสิบนะครับอ่าฮะ skill มี damage ด้วยนะครับแต่ว่า damage มันค่อนข้างที่จะใกล้มากๆแบบ รอบตัวแบบก็ติดนึงอ่ะเออ นะครับผม damage อยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบสองตอนรับ skill เต็มนะครับถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์ อ่าไม่สำเร็จก็จะมีแค่รีเลือดอย่างเดียวหนึ่งร้อยนะครับ cooldown สามสิบสองวินาทีนะครับผม ประมาณนี้ครับ skill นะฮะส่วน trait นะครับก็สี่ trait สี่ดาวจะมีอยู่ประมาณห้า trait นะครับ trait แรกนะครับเมื่อตัว Diamond Joes โดนลุมกระทืบอยู่นะครับโดนลุมกระทืบนะครับใช่ครับโดนลุมกระทืบอ่ารับ damage จากศัตรูมาสี่ฮิตนะครับในระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับก็อารมณ์ประมาณเหมือนว่าสี่ตัวฝั่งนู้นลุมกระทืบเราพร้อมกันนะครับอ่าจะทำให้ตัว Diamond Joes ทำการเคลือบเพชรให้กับตัวเองนะครับสิบวินาทีนั่นเองนะครับโหแต่ว่าใช้ยากนะครับ แบบว่ามันจะมีมันเอ้ยแต่ไม่แน่นะใน rank สูงอาจจะได้ใช้บ่อยเพราะแม่งลุมกระทืบกันบ่อยอยู่ด้วยนะนะสี่ฮิตนะครับโดนสี่ฮิตในหนึ่งวินะครับนับหนึ่งวิแล้วโดน damage มาสี่ hit ถึงจะเคลือบเพชรให้ตัวเองสิบวินะฮะ อ่าแล้วก็เหตุนี้จะอธิบายความสามารถของการเคลือบเพชรของตัว Diamond Joes นะครับถ้าเกิดตัว Diamond Joes ทำการเคลือบเพชรนะครับหลังจากที่เคลือบเพชรไปแล้วนะครับจะมีการลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรวมถึงรีมูฟสถานะผิดปกติต่างๆแล้วก็ป้องกันสถานะผิดปกติต่างๆด้วยนะครับอ่าประมาณนี้มีการ damage ห้าสิบถ้าเกิดเราโดนกระทืบหรือว่ากด skill counter ติดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัว Diamond Joe นะครับอ่าทำการ ไม่ใช่ตัว Diamond Joe ตีสิอ่าเหมือนจะเป็นศัตรูตีนะครับถ้าเกิดศัตรูมาตี Diamond Joe นะครับตอนที่ติด diamond อยู่นะครับแบบว่าแบบเคลือบ diamond อยู่อะไรประมาณนี้นะครับโอ้เออแบบตัวเขาเป็นเพชรแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะครับจะการันตีแน่ๆนะครับว่าตัว Diamond Joe เนี่ยจะ ไม่โดน knockback นะครับแล้วก็จะล้มเนาะเออประมาณว่าเปลี่ยน knockback ครับแบบโดน damage แบบประเภท knockback อย่างของคิดแบบซ้ายตรงใส่เราเงี้ยเราจะล้มนะครับเราจะไม่กระเด็นนะถ้าเกิดเรามีเพชรอยู่นะครับแล้วก็จะไม่ติดสถานะชนเซด้วยนะครับผม ประมาณนี้ฮะแล้วก็เมื่อเลือดของ Diamond Joe นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเดี๋ยวนะแปดสิบอ่ะโอ้โห เคลือบเพชรมีการ damage ห้าสิบแล้วมีลด damage อีกสามสิบเช็ดเค โคตรเอานะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัว Diamond Joe ทำการโจมตีศัตรูด้วย skill ที่หนึ่งนะครับจะลด cooldown skill ที่สองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ remove attack ศัตรูด้วยนะครับ ว้าว ประมาณนี้ฮะ trait สี่ดาวครับผมหลักๆก็นะเป็นตัวแท้งนะครับผมรับ damage ได้ดีนะครับ อ่าส่วน trait ที่สองนะครับจะเป็น trait ที่ได้มาหลังจากปลด limit break ห้าดาวเลเวลแปดสิบนะครับเมื่อตัว Diamond Joe ยืนอยู่ในอาณาเขตธง ของตัวเองนะครับผมจะทำให้ skill สอง cooldown ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัว Diamond Joe ทำการเคลือบเพชรอยู่ครับจะทำให้ skill หนึ่งมันแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ trait คร่าวๆของตัวเขาประมาณนี้ skill ประมาณนี้ boost ประมาณนี้นะครับแอบ ก็เป็นตัวที่น่าจะเล่นง่ายนะเนื่องจากว่ายืนในธง แล้วเป็นอ่า cooldown skill แทนนะครับจากจะต่างจากสายโล่ตัวอื่นสายโล่ตัวอื่นก็คือจำเป็นจะต้องยืนในธงเพื่อเอา trait ลด damage ใช่ปะแต่ว่า Diamond Joe เนี่ยคือแค่เลือดห้ามากกว่าห้าสิบก็มีลด damage สามสิบแล้ว ขอแค่ตัวเองเคลือบเพชรมีลด damage อีกห้าสิบนะครับใช้ง่ายดีนะ <laughs> นะครับผมแต่ก็เห็นหลายคนบอกว่าตัวมันไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ใช่ไหมเออเดี๋ยวต้องต้องลองไปเล่นดูนะครับส่วนเหรียญนะครับ ผมพยายามหาเป็นลด damage มานะครับยืนอยู่ในธงของตัวเองนะครับแบบว่าหาเงื่อนไขกับตัวเองนิดนึงนะครับเออจะได้ไม่ต้องออกจากธงขี้เกียจเดินไม่ใช่อะไรหรอกนะยืนธงตัวเองมีลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รวมๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ status เหรียญก็ประมาณนี้นะครับที่ผมใส่มาจะเน้นถึกนะเน้นถึกเน้นทนเพราะว่าพี่นั้นมาทำจากเพชร <laughs> นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่า Diamond Joe ในเกมมีบทบาทยังไงบ้างเนาะ มาครับผมจะพูดติดเรียบร้อยนะครับตอนแรกเราอยู่กันที่อาราบาต้าสเตทตอนกลางคืนนะครับ อ่า รอบนี้เจอยามาโตะเฉยเลยแล้วคลิปที่แล้วทำไมกูทำไม่เจอวะ <laughs> โอเคช่างมันนะผมอ่าสำหรับผม Diamond Joe ผมมองว่าเล่นง่ายกว่าชิริวนะแต่ความสามารถมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าตัวชิริวสักเท่าไหร่นะครับแต่มันเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ อ่าชิริวเล่นยากแต่เก่ง Diamond Joe เล่นง่ายแต่อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้เวอร์นะครับไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นเฮ้ยโอ้โหนี่มันครอบครัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทีมกูมีแต่ครอบครัวทั้งนั้นเลย <laughs> แบบว่าครอบครัวโอ้ครอบครัวจริงดูดิโอ้นี่ขาดมันโก้จริงๆเอาโหนดขาวไอ้ร่างเก่าออกปุ๊บเป็นมันโก้แล้วผมบอกเลยโคตรเท่อะเชี่ยโอ้ยเท่จริง my god บอกเลยว่าตานี้ผมต้องชนะแน่นอนครับเนื่องจากว่าผมมีครอบครัว <laughs> หยอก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 ไอ้พ่อปรับใหม่มาเก่งอยู่อย่าบูลลี่ดิเออ อ่าคุยเรื่องไดมอนด์โจดีกว่าเนาะเออไดมอนด์โจมันเล่นง่ายตรงไหนครับมันเล่นง่ายตรงที่มันต่างจากสายโล่ตัวอื่นมากๆนะครับก็คือมันมี ความเป็น support คือ boost มันเนี่ยเออ boost ติดปุ๊บเพื่อนได้เลือดเยอะนะครับแล้วก็ trade ลด damage มันใช้ง่ายง่ายแบบง่ายมากก็คือแค่ อ่าร่างกายเรามันทำจากเพชรนะครับแหม มันก็จะมีกัน damage ห้าสิบเลยเนาะเออแล้วก็อ่าเลือดมากกว่าห้าสิบก็คือได้กัน damage เลยไม่จำเป็นจะต้องไปยืนในธงนะครับแต่ผมใส่เหรียญมาเพื่อยืนในธงด้วยมันจะลด damage ประมาณเก้าสิบไง เดี๋ยวเราก็เติมเกจธงก่อน โอ้เป็นไงผมบอกแล้วชนะเป็นไงพลังแห่งครอบครัวดิเพื่อนกูตีกันแทบตายดูดิ พายุมาแล้วพวกนายถอยก่อนเชื่อเราโอเคตอนธงนี้ธงเต็มละ เดี๋ยวเรารอพายุออกเดี๋ยวเราเข้าไปกันธงกลางต่อนะครับ ตรงกลางเขาจะนัวใส่นัวก็ปล่อยเขาแต่ผมเข้าไปไม่ได้แล้วผมเห็นใน minimap ซ้ายมือเหมือนจะมีคนหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะไหลโดนจอใส่เขา ไหลโดนจอหล่อโดนใจอ่ะเพื่อนเอาเปล่า นั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันเดินแปลกๆวะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย ping เหรออ่ะเน็ต ping เหรอ โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้แต่ถืออะดูดิผมโดน damage แค่นิดเดียวเองอะ ไปไม่โดน อืม นี่ แล้วก็ไหลโดนจอนี่ไหลโดนจอตัดเรียบร้อย ไหลโดนจอหล่อโดนใจตายไปหนึ่งครับ เฮ้ยเน็ตผมมันแดงอ่ะเป็นไรวะเซิร์ฟกาก พี่อะผมรอพายุแล้วกันแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะโดน damage แค่ชิ้นหนึ่ง ต่อยดิ นี่มันมันใกล้อ่ะคือมันใกล้แบบใกล้เลยอ่ะ ใกล้ที่แบบว่าใกล้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมท่าหนึ่งของไดมอนด์โจสอ่ะตอนนี้เราก็เคลือบเพชรนะครับร่างกายของเรามันก็ทำจากเพชรและมีกัน damage ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบยืนในธงเราจะได้เก้าสิบนะครับ อ่ะเราจะไม่โดน knockback ด้วยเราจะล้มนะถ้าเกิดเราโดน knockback จากไอ้หมอนี่เอาเดี๋ยว ร่างกายผมมันไม่ทำจากเพชรแล้วอ่ะ เออไอเนี่ยเปรูมันแพ้นะมันแพ้มันมันแพ้ไอ้ไดมอนด์โจสผมบอกให้ดูดิ เฮ้ยแต่มันไม่มันไม่สี่ฮิตเนาะเออก็ไม่ไม่แพ้ขนาดนั้นนี่หว่า นี่ ผมทำจากเพชรแล้วผมไม่โดน knockback มันไม่ได้แพ้ขนาดผมคิดว่าไอ้ยิงโอโลมันสี่ฮิตเนี่ยเออมันมันมันไม่ได้แพ้ขนาดนั้น เฮ้ยไหลโดนจอ ไหลโดนจอไม่โดนเฮ้ยเชี่ยว่าวไปไหนสัตว์ไปไหนสัตว์ไปไหนสัตว์นี่ตาย ขวาซ้ายแล้วตายเลยอ่ะ เฮียมาตบมันดึงธงนะครับอ้าวโดนพายุตาย เดี๋ยวเรากลับไปดึงขึ้น โอเคดึงตรงนี้ โอ้โหมันเน็ตผมมันแดงอ่ะ เฮ้ยผมใช้ Wi-Fi ห้าจี นะเว้ยอันนี้น่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะครับ โอ้แย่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 ปรับปรุงด่วนปรับปรุงด่วน ปรับปรุงด่วนเลยเดี๋ยวดำว่าไงจ๊ะดูดไปไหมดูดไปไหม อ่ะผมนึกว่าเขาจะดูดผมผมก็กดรอเลยอ่ะเห็นไหมเราเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จเราก็มีรีเลือดอ่าเดี๋ยวเราให้เขานี่เสร็จแล้วเราจะไหลโดนจอ ไหลโดนจอไอ้โดนโดนนะน้องเอ้ยมันหลบมันหลบไปแต่โดนอยู่กูไม่เข้าโทรไหมใส่เลยนี่ขวา ขวาซ้ายแล้วไหลกระแทกอ้าวทันไหมเนี่ยเอาทันอยู่เว้ย มาครับไตสองเราได้อัลปาต้าด่านเดิมนะครับโอ้โหไม่เปลี่ยนด่านให้ด้วย แย่ว่ะ อ่าตอนแรกผมแอบคิดว่าไอเปรูมันจะแพ้ไอไดมอนด์โจสอยู่นิดนึงนะ <laughs> แบบอ่ามันยิงถี่ไงอ้าวเฮ้ยทำไมมันศูนย์น่ะเออมันยิงถี่นะครับแบบมันก็คือ trait เรามาเขียนอะไรโดน damage สี่ฮิตในหนึ่งวิก็จะมีทำให้ตัวไดมอนด์โจสมันเคลือบเพชรได้เนาะเคลือบเพชรประมาณสิบวิใช่ปะเออผมคิดว่าแบบมันยิงถี่ขนาดนั้นมันจะทำให้แบบเราแบบเคลือบเพชรแต่มันไม่เคลือบเพชรเลยเมื่อกี้ก็แสดงว่ามันก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็อาจจะแก้ทางเขาได้นะเพราะว่าเราตอนเราเคลือบเพชรเราโดน knockback เขาล้มนี่ใช่ป่ะเออ เราโดนมันยิงนัดเดียวเราอาจจะล้มเลยก็ได้นะใครจะไปรู้แต่ผมไม่ได้ลองอ่ะดิแม่งจบตานั้นไปแล้วด้วย หวังว่าตานี้คงจะไม่เน็ตแดงนะผมจะไหลโดนจอ <laughs> ผมจะไหลโดนจอแผนเดิมเขาเราก็มาเล่นธงนี้ดีกว่านะเออให้ธงแรกให้เพื่อนไปแล้วกัน เดี๋ยวจะคลองธงนี้เดี๋ยวพอยุไอพอพายุมันไปแล้วเราก็ ค่อยเดินเข้าไปนะครับเอ้ยเนี่ยมันเริ่มแปลกๆโอ้ยเน็ตเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่เน็ตผมอ่ะเซิร์ฟอ่ะอันนี้เซิร์ฟแล้ว แย่ว่ะ คนจะทำคลิปรีวิวให้เลยนะเนี่ยฮะทำไมนายทำเซิร์ฟแบบนี้ต่อยเข้าไปโอ้โหผมต้องผมต้องไหลโดนจอ ไหลโดนจออุ้ยอุ้ยตายหมด <laughs> สวย very good หลบพายุทีนึง โดนไหมเนี่ยอ่ะโดนสองที หลบทีนึงแต่โดนสองทีอ่ะได้อยู่เว้ย โอเคเดี๋ยวเรารอให้พายุมันไปนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปธงเดิม เราจะไปยืนธงกลางยาวๆเลยเว้ยแบบธงกลางกับธงเนี้ยเอ้านั่นตายน่ะเอาโดน <laughs> เฮ้ยแต่ละคนอะไรวะเนี่ยเอ้ยใครดูมาเอาเบ้า เอาเบ้า อ้าวเฮ้ยผ่านตัวไปงี้เลยเหรอ ไปแล้ว อ่า ร่างกายผมยังไม่ได้ทำจากเพชรอ่ะนายตีผมเข้าอยู่โอเคตรงนี้ให้เพื่อนไปแล้วกันครับ ตอนนู้นเขาไม่กล้าเดินเลยผมจะเดินไปไหลโดนจอใส่เขาเน็ตผมแดงอีกแล้วดูดิเซิร์ฟกากเอ้ยนามินามิหยุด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 เออหยุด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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ธงผมนะนี่ธงผมนะเห็นป่ะมันเป็นสีฟ้า นี่ <laughs> ตาย เพียงแค่สะกิดเท่านั้น เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงวีห้าศูนย์อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยผมขอ ไหลโดนจออ่ะโดนไหมเอาโดนเว้ยเฮ้ยเน็ตเป็นไรวะทำไมมันกากเงี้ยเฮ้ยเนี่ยมาตัวหนึ่งแล้วนี่ ตีเป้าตีเป้าตีเป้านาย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 ตีเป้าตีเป้า อ้าวเขาไม่ตีผมอ่ะ แล้วก็จบอย่างเงี้ยนะมา โอ้โหตามสุดท้ายคุณผู้ชมครับด่านก็ไม่เปลี่ยนให้เซิร์ฟก็กากโอ้ my god โอเคผมจะพยายามเล่นแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเพราะมันไม่มีบอทไงเออผมขี้เกียจไปหาห้องเดี๋ยวแม่งเจอบอทอีก เซิร์ฟขอร้อง ไม่แดงสักตายผมได้โชว์แต่เมื่อกี้ผมไล่โดนจอแบบตายสามเลยปะไม่ดิมันมีสโมเกอร์ฆ่าแทนเราด้วยคนหนึ่งนะโดนล้าไปคนหนึ่งไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้ได้ไหลโดนจอ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเพราะร่างกายผมมันทำจากเพชรไว้ท่านผู้ชมเห็นปะแบบแบบเคลือบเพชรเงาแวบเลย เอ่อทีมรุ่นมีโหนดดาวโอเคน่าจะเล่นได้อยู่ครับตอนนี้สีแดงเยอะด้วยโอเคครับตอนเราเคลือบเพชรเรามี damage ด้วยใช่ไหมเออท่าหนึ่งเราแรงขึ้นเนาะเออ ต้องไปโดนกระทืบเว้ยงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราลองวิ่งไปเลยไหมพายุนี่นับปะวะนับเป็นฮิตหนึ่งปะ นับเป็นฮิตหนึ่งของไอ้ที่มันจะเคลือบเพชรใน passive ไหม พายุผมว่าไม่น่านับหรอกมันต้องศัตรูเนี่ยเขาเขียนศัตรูพายุไม่ใช่ศัตรูกับเรา ในเกมนะพายุมันไม่ใช่ศัตรูนะครับแต่มันเป็นศัตรูกับผมมากเลยพายุเอายิง อ๋อเพื่อนจะ defense นะ มึงจะมึงเขียน defense แล้วมึงเดินไปเนี่ยนะเพื่อน ฮัลโหล เหงาปะเนี่ย เออถ้าเขียน defense ก็ต้องธงแรกดิฮัลโหล ผมอยากไปตรงเนี้ยผมผมอยากไปไหลโดนจอมากเลยตอนเนี้ย มันแวนแล้วเว้ยแวนแล้วเว้ยแวนแล้วเว้ย ผมจะรอไหลโดนจอ เฮ้ยมันจิ้มดักเว้ยดึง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 ธงก่อนมันดึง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 เลยเพื่อนดึงเลยเออ วีวีมันทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็วิ่งไงมันวิ่งหนี <laughs> โคตรเด็กแว้นเลยแต่เด้ โอเค ตรงกลางก็เรียบร้อยมั้งน่าจะเรียบร้อยแหละอุ้ยเซงโงคุอึดอึดจัด สู้ๆเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้ ผมกำลังชูป้ายไฟให้เซงโงคุอยู่ไว้ทุกผู้ชม <laughs> ทำอะไรอยู่เนี่ยโอเคไปดีกว่า หนวดดำ เอาเปล่า ไล่โดนจอจะดูดเหรอเฮ้ยจะดูดเหรอเอาเปล่าเอาเปล่าดอชดอชเปล่าดอช อุ้ยเขาไม่ดอชป่ะ อุ้ยต่อยไม่เข้าฮะมีกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคชัดละ กลัวแปลกๆละ โดนดำมันมัน skill ได้สองรอบป่ะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันแปลกๆจริงนะ เดี๋ยวดิใจเย็นนะใจเย็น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 ผมว่ามันแปลกๆแล้วผมว่ามันแปลกๆอะไรอย่างงี้ต้องไหลโดนจอ ไหลโดนจอไหลโดนจอมัน skill ได้สองรอบคืออะไรอะเมื่อกี้ กวนตีแน่เลยอะ มันไม่กวนตีใส่กูด้วยอ้าวโดนพายุ <laughs> ผมโดนพายุปั่นตาย โอเคครับคลิปนี้น่าเป็นคลิปรีวิวที่โคตรแย่นะนอกจากเราจะเจอเซิร์ฟกลางแล้วแม่งยังเจอโปรอีกอะไม่ใช่เมื่อกี้มัน skill ได้สองรอบผมมันไม่ใช่แล้ว เอ้าเอ้าตายน่ะ <laughs> ปล่อยมันรอดไปแล้วครับปล่อยมีชีวิตบ้าง เมื่อกี้เขาไหนนะนี่นี่นี่เนี่ยมันกด skill ไปแล้วทีนึงนะ ดูมันจะกดอีกทีนึงไหมท่านผู้ชม เนี่ย อะ แดดไปหนึ่งเฮ้ย นั่นน่ะมันไม่ใช่แล้ว skill ไม่ได้ cooldown ไว้ขนาดนั้น นั่นน่ะมันโดนสองที <laughs> โอ้โคตรแย่อะไอ้ที่กูจะร้องไห้นี่คือเกมที่กูรักใช่ไหมเนี่ย จี เอ็ม แกเดี๋ยวนี้ ต่อยหนึ่ง เดี๋ยวมันจะซัดอีกมันจะซัดอีกมันจะเนียนเนี่ยนะมันซัดอีกแล้วดูดิโคตรเด็กเกรียนเลยเด็กสัตว์เลย ไอเด็กเชี่ยเดี๋ยวดูมันแดดสองที ดูแล้วนะเดี๋ยวมันแดดอีกทีหนึ่งเฮ้ยโคตรเหี้ยเลยอ่ะเฮ้ยไอเด็กสัตว์มึงมานี่ดิ คิดมึงจะหนีกูพ้นเหรอ มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้จะฆ่ามันกูจะฆ่าที่มันวิ่งไปนู่นโอ้โหแม่งวาร์ปไปด้วย อะไรวะ ครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปรีวิว Diamond Jones นะครับก็ แม่งนอกจากเซิร์ฟกากผมยังเจอโปรอีกไอสัตว์เอ้ยโคตรหมั่นไส้เลยอยากฆ่าแม่งยิบหายเด็กเกรียนคนเมื่อกี้ ไม่ไปหลับไปนอนว่าแม่งเอ้ย นะครับผมก็จากที่เราลองไปเล่นดูก็จะเห็นว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะถึกนะครับเนื่องจากว่ามันใช้ความสามารถในการลด damage ค่อนข้างจะง่ายเนาะเออลด damage สูงด้วยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี sustain ตัวเองนะครับมี sup เพื่อนจาก boost เนาะ boost ติดก็จะมีฮงมี heal อะไรอย่างงี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็ไปเล่นได้นะครับตัวนี้ลง rank จริงๆผมว่าน่าจะใช้งานได้ดีเลยแหละนะครับตัวเรานะถ้าเอาไปลง rank จริงๆมันใช้งานได้ตรงที่ว่าตัวเรามันติดเพชรง่ายนี่แหละแม่งนัวชิบหายใน rank ก็เชื่อผมดิได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็ลองเอาไปหัดเล่นกันดูนะครับตัวนี้จะเล่นง่ายกว่าชิริวนะครับสำหรับใครที่กดตู้ใหม่แล้วลังเลนะว่าจะปั้นตัวไหนเป็นแบบเป็นเป็นเป็นตัวหลักดีนะแบบว่าชอบทั้งชอบทั้งสองตัวอะไรแบบนี้ผมเชียร์ไดมอนด์โจนมากกว่าเนื่องจากว่ามันเล่นง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดชอบชิริวก็ไปปั้นชิริวก็ได้นะครับ หรือถ้าอินดี้ก็ปั้นแม่งสองตัวเลยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปรีวิวไดมอนด์โจนนะครับก็จากลาไปเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ